สวัสดีครับ พี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงธาตุดินวันนี้ ราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกร ความรักส่งผลดีอะไรให้กับชีวิต เรามาฟังคำนายความรักแบบแรนดอมของชาวธาตุดินกันได้เลยครับว่าความรักนะครับส่งผลดีส่งผลบวกอะไรให้กับชีวิตคุณบ้าง มาฟังคำนายกันเลยครับผมจะเปิดทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ3ใบเป็นคำถามแบบแรนดอมเดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เซตแรกกันเลยนะครับว่าความรักนะครับส่งผลดีอะไรให้กับชีวิตคุณนะครับต้องบอกเลยว่าความรักนะครับของชาวธาตุดินถ้าเจอคู่รัก ถ้าเจอแฟนแล้วนะครับหรือเจอคู่ครองที่ดีสำหรับคุณแล้ว ความรักในครั้งนี้นะครับจะส่งผลให้คุณเนี่ยเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับและเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น เพราะว่าชาวธาตุดินนะครับราศีพฤษภราศีกันย์แล้วก็ราศีมังกรไม่เชื่อมั่นในตัวเองนะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำอะไรแล้ว ก็ไม่กล้าทำแบบสุดฝีมือนะครับเพราะกลัวว่าคนอื่นจะไม่ชอบ เกรงใจคนอื่นซะมากนะครับรวมถึงเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นเนี่ยอยู่เสมอนะครับจนลืมตัวของตัวเองเนี่ยไปซะหมดนะครับในเรื่องของความรักก็ดีคนในครอบครัวก็ดีนะครับรวมถึงคนใกล้ชิดนะครับหรือว่าแฟนก็ดีเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเราเป็นคนที่ให้เกียรติเขานะครับเสมอนะครับเลยทำให้บางครั้งเนี่ยเราก็เก็บเรื่องต่างๆเนี่ยมาคิดกับตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะรวมถึงเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอึดอัดภายในใจเนี่ยค่อนข้างมากนะครับเพราะเป็นคนที่เก็บเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องของคนอื่นเนี่ยมาคิดซะเยอะนะครับเลยทำให้กดดันตัวเองนะครับและทำให้ตัวเองไม่ค่อยมีความสุขกับชีวิตสักเท่าที่ควรนะครับเพราะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บทุกเรื่องมาไว้กับตัวเองครับอันนี้เป็นปัญหานะครับความรักนะครับจะทำให้คุณเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น และศรัทธาในตัวเองมากขึ้นครับเซตที่2นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินเองนะครับอาจจะเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักนะครับที่ผ่านมาบ้างนะครับแต่ถามว่าพอเจอรักแท้แล้ว เจอรักที่จริงจังแล้วนะครับความรักเนี่ยส่งผลดีให้กับตัวคุณนะครับตัวคุณเนี่ยจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็เชื่อมั่นในมุมมองของตัวคุณทำอะไรเนี่ยก็ทำอย่างตั้งใจนะครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำมากๆนะครับเพราะความรักนะครับเป็นแรงขับเคลื่อนนะครับเป็นตัวขับเคลื่อนในชีวิตคุณนะค่อนข้างไปต่อได้ดีนะครับรวมถึงเป็นคนที่มองกับเรื่องของความรักเป็นพิเศษมากๆเพราะเอาความรักมาเป็นแกนกลางสำหรับชีวิตนะครับต้องบอกเลยว่าชาวธาตุดินนะครับมันมีเหรียญ2ด้านนะครับต้องบอกเลยว่าทั้งมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีนะครับสำหรับเรื่องของความรักถ้าคุณเอาเรื่องของความรักมาเป็นแกนกลางสำหรับชีวิต ถ้าเจอความรักที่ไม่ดีแล้วเนี่ยคุณก็อาจจะเขวได้นะครับเหมือนอดีตที่ผ่านมา แต่ถ้าคุณเจอความรักที่ดีแล้วเนี่ยเขาจะมาเสริมสร้างนะครับความมั่นใจความเชื่อมั่นให้กับตัวคุณ อันนี้ผมว่าดีมากๆครับผมนะอ่ะเซตที่2นะครับเซตที่สุดท้ายนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับในเรื่องของเซตสุดท้ายนะครับทำให้คุณมั่นใจมากขึ้นนะครับต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตั้งใจจะทำนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานก็ดี สิ่งที่ตั้งใจจะต่อยอดให้กับชีวิตก็ดี หรือว่าทำธุรกิจร่วมกันกับแฟนก็ดี ผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่จริงจังแล้วก็ไปได้ดีมากๆนะครับแต่ตัวคุณเองนะครับผมบอกเลยว่าต้องเชื่อมั่นในตัวเองให้ได้ก่อนนะครับเพราะแฟนเนี่ยหรือว่าความรักเนี่ยจะเข้ามาปลุกใจคุณอีกครั้งนะครับและทำให้คุณเนี่ยเชื่อมั่น และไปต่อกับสิ่งที่คุณอยากตั้งใจจะทำนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับถ้าจากแรงของตัวคุณเองชาวธาตุดินแล้วเนี่ยผมบอกเลยว่าเหนื่อยครับเพราะเป็นคนขาดความมั่นใจมากๆเลยทีเดียวครับ